สวัสดีครับพบกับพี่โตอีกแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับผมพี่โตได้ลงคลิปวิดีโอสำรวจไร่มันสำปะหลังอายุ 1 เดือนกับอีก 20 วันแล้วในไร่มันสำปะหลังแปลงนั้นนะครับผมบางต้นเนี่ยเขาจะเป็นโรคไวรัสใบด่างนะครับทีนี้ก็จะมีเพื่อนสมาชิกใน YouTube ท่านหนึ่งเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาถามพี่โตว่าทำไม พี่โตถึงไม่ถอนต้นมันสำปะหลังที่เป็นโรคใบด่างทิ้งไปนะครับผมเพื่อเป็นการไม่ให้ระบาดไปต้นอื่นเนี่ย พี่โตก็คิดว่าคำถามนี้มันดีแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยนะครับผมในคลิปนี้ก็เลยมาทำคลิปอธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงไม่ถอนต้นมันสำปะหลังที่เป็นโรคไวรัสใบด่างทิ้งไปนะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะฮะว่าการแพร่ระบาดของโรคไวรัสใบด่างเนี่ยสามารถเกิดได้จาก2สาเหตุนะครับผมสาเหตุที่1ก็คือติดมาจากท่อนพันธุ์มันสำปะหลังที่เราเอามาปลูก ยกตัวอย่างเช่นถ้าต้นมันสำปะหลัง ที่เราเอามาปลูกเนี่ยเขาเคยเป็นโรคไวรัสใบด่างมาก่อนนั่นหมายความว่าถ้าเราเอามาปลูก มันที่เกิดขึ้นมาใหม่ก็จะเป็นโรคใบด่างนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับผมให้เรา ถอนทิ้งแล้วก็ฝังกบ แบบนี้จะช่วยลดการระบาดของโรคใบด่างได้นะครับในสาเหตุที่2ก็คือแพร่ระบาดจาก แปลงหนึ่งไปสู่อีกแปลงหนึ่งนะครับผมโดยมีแมลงวีขาวเป็นตัวพาหะแบบนี้นะครับผมเราจะใช้วิธีฝังกบเนี่ย มักจะไม่ค่อยได้ผลนะฮะถึงเราจะถอนแปลงของเรา ที่เป็นโรคใบด่างบางต้นออกไปนะฮะแต่ว่าตัวแมลงวีขาวจากแปลงข้างๆของเพื่อนบ้านเนี่ยเขาก็ยังบินข้ามมาเกาะในไร่มันสำปะหลังของเราอยู่ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีที่ดีที่สุดก็คือการฉีดยากำจัดแมลงวีขาวจะเป็นวิธีที่ดีกว่านะครับผมอย่างของพี่โตก็เหมือนกันนะครับผมของพี่โตเนี่ย ไร่ข้างๆนะครับผมเขาเป็น โรคใบด่างทั้งแปลงเลยนะฮะแต่ว่าเขาปลูกก่อนนะครับผมแล้วมันเขาก็โตกว่าพอของพี่โตมาปลูกเนี่ยแมลงวีขาวจากไร่ข้างๆนะครับผมเขาก็บินมาเกาะ ที่ไร่ของพี่โตมันก็เลย เกิดการแพร่ระบาด จากแปลงหนึ่งสู่อีกแปลงหนึ่งนะครับผมถึงแม้ว่าพี่โตจะถอนมันที่เป็นโรคใบด่างของพี่โตทิ้งไปแล้วก็ฝังกบเนี่ย มันก็ช่วยอะไรมากไม่ค่อยได้นะครับผมเพราะว่าตัวแมลงวีขาวจากไร่ข้างๆเนี่ยเขาก็ยังบินมาเกาะเรื่อยๆอยู่ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นวิธีที่พี่โตพอจะทำได้ก็คือการ ฉีดยากำจัดแมลงวีขาว ลดการระบาดของตัวแมลงวีขาวแค่นั้นเองนะครับยาที่ใช้กำจัดแมลงวีขาวนะครับก็จะเป็นพวกอิมิดาโคพิกไทอะมีท็อกแซมหรือเป็นพวก white oil นะฮะ เป็นพวก white oil เป็นพวกน้ำมันสกัดอะไรพวกนี้ก็ใช้ได้นะครับผม แล้วก็เราสามารถผสมปุ๋ยเกล็ด ลงไปด้วยก็ได้นะครับผมอย่างของพี่โตเนี่ยพี่โตก็จะผสมปุ๋ยเกล็ดลงไปด้วยในทุกๆ ครั้งที่เราฉีดนะครับผม ก็จะได้ประโยชน์ทั้งสองทางเลยนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ